ขอต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Tutorial by Spoie วันที่ 9 นะครับ จะเห็นว่าผมจะเล่นในเวอร์ชั่น 1.8 ทดลองเล่นนะครับ 1.8 ที่เขาปล่อยออกมาให้ทดลองครับ โอเคครับ เราก็มาต่อจากเมื่อวานกันดีกว่า นี่ โอเคครับ เราก็มาพูดถึง 1.8 กันดีกว่าว่า เขามีอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่บ้าง ก็ มีเมื่อตีสัตว์ สัตว์จะมีการมีอารมณ์เป็นแบบ emotion ของสัตว์มากขึ้นครับ เอ้ย emotion คืออะไรวะ ก็คืออารมณ์ของสัตว์นั่นแหละว่ามีความเสมือนจริงขึ้น และ มีวิ่งครับ ถ้าเกิดวิ่งแล้วตีเราจะตีแรงขึ้นครับ มันจะกระเด็นนั่นแหละ นั่นแหละ Come on gay I hate you แล้วก็ ง้างยิงครับ Headshot โอ้ย แล้วก็มี emotion ตรงนั้น แล้วเลือดเพิ่มเองครับ เฮ้ย จะตาย หลบ หลบ หลบแบบเทคนิค เทคนิค เทคนิค หลบแบบเทคนิค เทคนิค เทคนิค เกือบตาย โอ้ย เชี่ย มึงมาจากไหนเนี่ย วิ่งเร็วเกินไปแล้ว อย่า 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 อย่ามาหากูเลย no จะเห็นว่าเชดเป็นสีดำเนื่องจากว่ามันบั๊กนะครับ แล้วก็มีเสียงเปิดปิดกล่องเนื่องจาก แล้วลองโยนไปดูจิ๊ดแม่งไม่เข้า เปลี่ยนเสียงหน่อยไม่ได้ เสียงแม่งกากว่ะ นี่ครับ pork chop เวลากินอาหารก็ กดค้าง ยาละเนกะ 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 พอครับ พอ พอ ต่อครับ ต่อ เฮ้ย creeper ยาละเนกะ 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 หนี เราต้องมาครับสิ่งที่เรียกว่า ดาบครับ <laughs> คิดอยู่ตั้งนานแม่งคืออะไร ดาบไอ้สัสดาบ เนื้อสามารถรวมตัวกันได้แล้ว รวมตัวกันเป็นโกโก้คัน <laughs> อร่อยอย่างรสช็อกโกแลตเลย โอ้ลืมไป ชิง โอ้โลกนี้มันช่างพลิกลึกกือไม่ใช่หรอก มันเป็นแบบอันนี้ต่างหากนะ ปึ๊บ อันนี้คือแสงแบบธรรมดาครับ แสงแม่งกากครับแสงแม่งกาก เราต้องแบบ ชิงไบรท์สว่าง โอ้ยเชี่ยมึงรอหน้านี่เลยเหรอ กิน ยัมมี่ เฮ้ยเลือดไม่เพิ่ม โอ้เนื้อหมูกินไม่ได้แม่งกากว่ะ แล้วผมจะเพิ่มเลือดยังไงครับ นั่นไง กูว่าแล้วแม่งบักสัส บุนด้าแมนครับ บุนด้าแมน ผมได้ข่าวว่าเขาแพ้น้ำครับเราไป ลองกันดีกว่า เอาถังลาวาไปเผื่อด้วย เจอตัวเป็นๆแล้วบุนด้าแมน Come on เก๋ ไหนอะไหน สาด ทำกับกูได้ไอ้สัส อย่าเชียวนะ ไหนว่าบุนด้าแมน รู้สึกมันจะเกิดตรงเนี้ยเมื่อกี้ แม่ ว่าจะมาเยี่ยมซะหน่อยบุนด้าแมนเอ้ย เฮ้ยไปซะแล้ว โอ้บุนด้าแมน เดี๋ยวเฮ้เดี๋ยวเฮ้ รอกูทำเมกะโปรเจกต์เสร็จก่อน โอเล่โอเล่ เสื่อมในบัดดล ตัวอะไรวะวัว เมื่อกี้อุตส่าห์เจอบุนด้าแมนแล้วว้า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 ว โอเค โอเค ทำต่อ เราก็วางบล็อกตรงนี้13นะ ใช่ไหมไม่ใช่ตรงนี้1 2ไอ้เหี้ย 2 3 4 7 8 9 2เล่นไปร้อนไป แล้วเดี๋ยวเพิ่มตรงนี้อีก แล้วก็13ปุ๊บ1ไป โอ้ดินไม่พออีก อย่าให้กูรู้นะว่าบุนด้าแมนคือใคร กูจะกระโดดถีบแบบยาละไงแก โอเค ดินมานี่ แยกดินมานี่อีกกองหนึ่ง หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าผมจะทำอะไร เผาทรายเสร็จแล้วนี่หว่า อึ๊บอึ๊บอึ๊บยัดอะไรกันยัดอะไรกันยัดอะไรกัน ยัดอะไรกัน โอเค ผสมไงวะ โอ้เจ๋งเจ๋ง อยากได้ทรายแบบบางโว้ยทรายแบบบางทำไง โอ้ yeah hell yeah 6ชิ้น hell yeah เจ๋งเจ๋ง แม่งคุ้มแม่งคุ้ม Hell yeah อีกชิ้นอีกชิ้น เอ้ย นี่คือการผสมแบบสุ่มนะครับ ติดด้านบนไม่ได้นะ เก็บไว้ เอ้ยเอาไปด้วยดิโอ้ กูนี่ เอามาด้วย โอเคครับ เรามาต่อกัน เยอะเลยไหน ดูโอ้ อ่ะอู้อ่ะเยอะเลยไหน เอ้ โอ้ เดี๋ยวลองดูดิ สรุปว่า ปกติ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  แล้วก็ ไม่ได้เอามาอีกโอ้ เยอะหน่อยเยอะหน่อย โอ้ย โอเค